AnAn ImIm Channel วันนี้เราจะมาเหลาดินสอกันนะคะ เราจะมีดินสอหลายสีนะคะ แล้วจากนั้นก็หยิบมันขึ้นมา
Okay.
แล้ววันนี้ เราก็เอามาใส่ดินสอ
ไม่ต้องตื่นเต้นลูกพูดไปเรื่อย
แล้วก็หมุนหมุนนะ แต่เนี้ยมันเหมือนต้องใช้แรงทั้งหมดเห็นไหม มันได้เยอะขึ้นแล้วค่ะเห็นไหมตรงนี้จะไม่ได้แล้วมันจะไม่ได้เนี่ย
ๆอ๋อ โอเค
เดี๋ยวเราก็เป็นเลย นี่มันนันดอปปิ้งอะสปปิ้งเหรอ ก็เป็น เลย
อันนี้คือที่เหลาเสร็จแล้วใช่ไหมครับลูกโอเค
ที่มัน ต่อแก่
นี่
เนี่ย
เอาพูดต่อไปเลยลูก
อันเราอันต่อไปแล้วนะ ต้องเอาต่อไปแล้วนะ
อ้าว พอด้านหนึ่งใช้ได้เราก็กลับด้านใช่ไหมคะ
ใช่ไหมจะมีดินสอสองด้าน
สองด้านซึ่งเป็นคนละสีใช่ไหมลูก นี่เดี๋ยวพ่อหยิบให้ดูอ๋อ
มาจับบอดึงออกให้หนูหน่อย
โอเคค่ะ
อันดึงออกให้ มาต้องเอาหูแบบนี้แล้ว
สอนน้องด้วยลูก
เป็นบอตัวดิน
โอเคแหลมปิ้วเลยไหน
มันต้องกดหูตรงนี้เห็นไหมเห็นรอยตรงนี้ไหมมันต้องกดหู
อันนี้ฝีมือน้องอิมอิม แหลมมากๆ
ดู เห็นไหมของพี่ก็เหมือน เห็นไหมพี่ก็มีรอย ตรงนี้
ต้องมีรอยเนี่ย
เห็นไหม ข้างในนั้น
เหมือนกับบิ้งลอยๆเลยอ่ะ
คือจะ สามารถ ไว้นี่ ไปเดี๋ยวนี้เราก็หมุนหมุนหมุนนะ ไม่เอาหรอกรอยหรอก เราไม่มีอ่ะ เรามีแล้ว อิมอิมเลเธอได้หมดแล้วนะ
ไหนเหลากันได้กี่แท่งแล้วลูก
อันได้แค่หนึ่งแท่ง
อ้าวแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จคะเนี่ยลูก
มันต้องรอให้มันแบบชี้ๆก่อนนะ
โอ้
โอเค
สีที่หนูกำลังเหลาเป็นสีอะไรเขาเรียกสีอะไรลูก
ม่วงกับเนื้อค่ะ
ไหนตรงไหนสีเนื้อ
เห็นไหม
สีม่วงกับสีอะไรลูก
เนื้อม่วงกับเนื้อเอ้าอันอามูพิษ
ม่วงกับสีส้ม
ดูดิ
น้องอิมดูอะไรลูก
ตัวเมีย
หืมส่องอะไร
ส่งไปแต่ เดี๋ยวไปนี่นะ นี่
พี่นันเห็นอะไรไหมน้องให้ดูอะไร
เห็นอะไร
ตลกขนาดนั้นเลยลูก
เรา ก็อยู่จะเบี้ย
เรากบเกลื่อนเราเหลาได้กี่แท่งอันนั้นเหลาแล้วลูกหลายรอบแล้วเอาตรงนี้ที่ลูกเอานี่
เอาดิ
อันนั้นเหลาอันนี้เหลาหมดแล้วลูกเอานี้ไปเหลา
เอาดินี้โดด
จะได้เสร็จเร็วๆลูก
ได้อยู่จะเบี้ยจัง ทีนี้นะเราลากไปสอง อันแล้วนะคะเราน้องเอาโดดแล้วนะ
เราสองอันแล้ว
ฮะ โคมอะมีอากาศน้อย ฮอตมีอากาศเยอะใช่ไหม ก็เป็นน้อย
ใช่ลูก โค โคที่แปลว่าเย็นใช่ไหมลูก
ๆ And I love cool.
ฮอต ฮอตที่แปลว่าร้อนหรือเปล่าลูก ฮอต
I know love science.
สั้นโอเค
อะไรมันตีดิ
ถ้าน้องอิมไม่เหลาลูกไปส่องดูอะไรลูก
ไม่จบ
ช่วยกันที่จะได้เสร็จเร็วๆ ช่วยกันเหลา เพราะตอนเล่นเราเล่นด้วยกันเราต้องช่วยกัน ตอนนี้ พี่อนันต์ตั้งใจมาก
เอ๊ะ
โอเค อันนี้คือกองที่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บ น้องอิม หนูว่าส่องอะไรตลอดเลย
เฮ้ยเอาไว้
เอาไปให้พี่อนันต์ส่องอีก <laughs> ไหนไม่ให้พ่อส่องนี่มันคืออะไร ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยลูก
ตัวนี้
หืม
ด้านบน
นี่ไง
ด้าน
เดี๋ยวก็พังพอดีลูก
นั่นไอ้มันไม่บังเราโดดิดเราตรงนี้ไว้
โอ้โห เดินไม่ได้แล้วเนี่ยต้องลงไปในน้ำ
อ๋อ
เอ็ม เก็บเรียบร้อย การเบี้ยไปยิงยี่มันจะไป ยิงยี่
วันนี้จะเหลากันเสร็จไหมลูก วันนี้จะเหลากันเสร็จไหมคะ
น่าจะเสร็จนะ
น่าจะเสร็จแล้วลูก
ถ้าจะเสร็จแล้วนะ คือข้านี้น่ารักได้
หนูกลับด้านลูกพี่อนันต์ อ่า
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้ใช่ไหม
ไหนลองหนูลองเอาออกมาดูดิว่ามันแหลมหรือยัง ไม่แหลมมาลูกแสดงว่าอันนี้หักคาเดี๋ยวพ่อดูให้ลูก
เลยอ่ะ มันแรงมันเลย
น้องอิมอิมช่วยพี่อนันต์สิลูกจะได้เสร็จ
ว้าย มันเกินเลยอ่ะ
พอเราทำงานทำไมเรารู้สึก เหนื่อยขึ้นมาทันทีนะน้องอิมอิม เดี๋ยวช่วยพี่อนันต์ดูพี่อนันต์เขาตั้งใจมากเลยลูก
น้องน้องน้อง น้องน้องทำอันนี้อยู่นะ น้องไปดี เดี๋ยวเล่น หนู มาหนูเล่น หนูอะไรอ่ะ น้ำแต่งหน่อยนะเอ็ม ที่ได้แค่ เยอะแล้วนะ
อืมพี่อนันต์ปั่นได้หลายแท่งแล้วลูก
ขอให้พี่เอ็ม อิมหาว
ง่วงนอนแล้วลูก
วีอาร์ทำอะไรเนี่ย วีอาร์ทำอะไรเนี่ย
น้องอิมอ่ะ น้องอิมนี่เนียนนะเนี่ยเนียนนะเนี่ย ไม่ช่วยพี่อันอันเนี่ยดู ตีเนียนตีเนียน เร็วช่วยกันเหลาลูก จะได้เสร็จ อย่าตีเนียนเราอะเอาวางเบาๆลูกเดี๋ยวก็หักหมดเนี่ยหัก เห็นไหม
ลืมเหลา
อ๋อลืมเหลาลูก เหลาทั้งสองด้านเลยสิลูกอันไหนที่มัน หักอยู่อะ
อันทีนี้ เหลาเยอะมากเลยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพ่อจะให้ พี่อนันต์กับน้องอิมอิมเหลาต่อนะ นี่อันสุดท้ายแล้วใช่ไหมลูก เดี๋ยวพ่อจะให้
ใช่เลย
น้องอนันต์ฝากช่องหน่อยนะ
บ๊ายบาย ยังไม่บ๊ายบายเลยสักหน่อย ไป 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 โดดดียาม
เสร็จยังลูก
แม่จ๋าแม่จ๋าลูก
อ่า
บ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
บอกชื่อช่องเลยชื่อช่องอะไรลูก
สวัสดีค่ะวันนี้ เรากับอิมอิมบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายอิมอยู่ตรงนั้นนะคะบ๊ายบาย
โอเคเยี่ยมลูก
ยังยังยัง อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะบ๊ายบาย